สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะ ทุกคนก็แนะนำเลยนะครับสำหรับกิจของ Aqua vs Inferno นะ ทุกคนก็ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วก็สัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ ผมก็จะมาทำคลิป บอกนะครับว่าจะมีตัวไหนเนี่ยที่น่าแลกบ้างในสัปดาห์ที่ 3 แล้วก็ในสัปดาห์ที่4นะครับก็จะเป็น 2 สัปดาห์นี้เลยนะผมก็จะมาสรุปให้นะครับว่า ตัวไหนเนี่ยน่าเล่นบ้างแล้วก็น่าแลกเก็บไว้บ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันที่สัปดาห์ที่ 3 กันก่อนเลยนะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างอามัดเดียโลนะตัวนี้ผมคิดว่าความเร็วเนี่ยดีนะคนแล้วก็ ราคาหรือว่าแต้มเนี่ยก็แลกก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ ก็แลกประมาณ 450 แต้มเองก็ถือว่าได้ตัวดีๆไปเล่นเลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ความเร็วเนี่ย131 ถือว่าไวมากๆนะครับ พลังงานก็ 4 ดาวถ้า skill เนี่ยก็ 4 ดาวนะครับ ค่าพลังงานด้านในก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะทุกคนความเร็วมีอยู่แล้วนะสำหรับอามัดเดียโลนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเล็กคล่องแคล่วนะทุกคนแล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวของ โซแคมเบลนะตัวนี้ผมคิดว่าเล่นได้ละกัน เพราะว่าใครอยากได้ที่กองหลัง over ดีนะครับ over 108นะแลกถูกประมาณ 650 แต้มเองนะครับสำหรับโซแคมเบลนะทุกคน ตัวนี้ดียังไงนะครับ อันดับหนึ่งเลยเรื่องของ มีแนน tackle นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตัวสูงนะทุกคน 188 แล้วก็เรื่องของ พลังแฝงเนี่ยก็มีลูกโหม่งทรงพลังด้วยนะครับ การตั้งรับสภาพร่างกายก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับโซแคมเบลนะทุกคน จุดเด่นตัวนี้เลยก็เรื่องของการตั้งรับนะแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายความแข็งแรงเนี่ยตัวนี้มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าความแข็งแรงเนี่ยได้ตั้ง 130 เลย ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวของ พอสโคนะครับ ตัวนี้ผมก็ คิดว่าเล่นได้แล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันแลกค่อนข้างที่จะถูก 500 แต้มกับได้ OVR 108 เนี่ยถือว่าคุ้มแล้วนะครับถือว่าแลกน้อยมากแลกถูกมากจริงๆนะสำหรับพอสโคนะตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ เท้าก็ซ้าย4ขวา5นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนพลังงานก็จะมีประมาณนี้เลยตามที่เห็นนะครับตัวนี้ผมคิดว่าเล่นเมเนได้นะตัวนี้ผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับ พลังงานด้านในก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะก็ถือว่ายิงไกลได้ดีนะทุกคน 129 ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับพอสโค นี่เลย work rate ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เป็นกองกลางที่มี เน้น tackle นะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็มาเล่นได้นะครับแลก 500 แต้มเองนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวของแกเรตเบลนะครับตัวนี้ผมก็คิดว่า ใครที่ชอบเขาอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ก็มาจัดได้นะทุกคนก็ความเร็วตัวนี้ก็มีนะครับพลังแฝงก็ประมาณนี้เลยมีให้เห็นนะครับแล้วก็เรื่องของพลังงานก็นำมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับถ้า skill เนี่ยก็ 4 ดาวนะครับตัวนี้มีความเร็วแน่นอนนะสำหรับเบล แต่ว่าอย่างว่าหลายทุกคนช่วงนี้มันโดน nerf กันนะเนาะแบบพวก EA เขาปรับ skill สับพุ่งมามันแบบมัน nerf ลงมันช้าลงก็ถ้ารับตรงนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะทุกคนก็เดี๋ยวชินๆกันไปนะทุกคนถ้าพูดกันตามความจริงก็คือเดี๋ยวก็ชินกันแหละ ปรับมาใหม่ๆก็แบบ อาจจะเซ็งๆกันนะทุกคนผมก็เข้าใจนะก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ตัวนี้ผมคิดว่าเล่นได้นะสำหรับแกเรตเบลนะครับก็ถือว่าพลังอะไรข้างในก็ดีนะครับพลังแฝงก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ work rate ก็จะเป็นสูงปานกลางด้วยนะครับ ก็ 1,500 แต้มนะครับสำหรับแกเรตเบลนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวของริวันโดเลยนะตัวนี้ผมก็คิดว่าถ้าใครไม่ติดเรื่องเท้าเลย นะครับก็ ถือว่า ตัดปัญหาไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ติดเรื่องเท้าก็ตัวนี้ผมคิดว่าเล่นได้นะครับความเร็วก็ถือว่าดีนะครับก็123ก็ถือว่าเยอะนะทุกคนแล้วก็ความเร็วกับการยิงเนี่ยก็122ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคนพลังงานก็4ดาวครึ่งถ้า skill เนี่ยก็4ดาวเลยนะครับ ก็พลังแฝงก็จะมียิงปั่นโค้งนะครับมีเหนือชั้นแล้วก็มียิงประตูที่ไกลนะครับทุกคนผมก็จะมาไวไปไวหน่อยนะทุกคนเพราะว่าต้องอธิบายทั้ง2สัปดาห์เลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่ก็จะเป็นค่าพลังงานด้านในของริวันโดนะครับจุดเด่นคือเรื่องการทำประตูนะยิงใกล้ยิงไกลเนี่ยก็ทำได้ดีพอกันเลยนะ127 125นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลย work rate ก็จะเป็นสูงต่ำนะครับทุกคนก็ 1,000 แต้มนะครับผมคิดว่าคุ้มแล้วนะทุกคนได้ OVR 109 ด้วยก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวของคาฟูนะครับตัวนี้ผมก็ คิดว่าเล่นได้นะครับแล้วก็ได้เรื่องของฝีเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับก็125เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะทุกคน การตั้งรับ119การตั้งรับ119นะครับแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ย109ก็ถือว่าใช้ได้ครับพลังแฝงก็จะมีพยายามเตะลูกเข้าสนามก่อนนะครับมีเหนือชั้นนะทุกคนก็ประมาณนี้พลังงานเนี่ยได้มาที่5ดาวเลยนะทุกคนสำหรับคาฟูนะครับ ความแข็งแกร่งตัวนี้ความแข็งแรงก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับก็ไม่ได้แข็งแต่ว่า ตัวนี้ผมคิดว่าจุดเด่นเรื่องของ การบุกเนี่ยเน้นบุกมากกว่านะอาจจะลงมารับไม่ค่อยทันนะก็คือข้อเสียของคาฟูตัวนี้เลยนะครับ พลังงานด้านในก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะความเร็วก็ถือว่า ตัวนี้มีให้เห็นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาแลกได้นะครับ 1,500 แต้มนะ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับสัปดาห์ที่3นะครับตัวที่ผมแนะนำให้แลกเนี่ยก็ถ้าใครมีแต้มเนี่ยก็แลกเก็บไว้ก็ได้นะก็จะมีตัวที่1ก็คือตัวของคาฟูนะครับลิวันโดนะครับ แกเรตเบลพอสโคนะครับ อามัดเดียโลนะครับส่วนตัวที่ผมไม่ได้แนะนำในสัปดาห์ที่3นะทุกคนก็ ผมก็คิดว่า ยังไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวมาดูสัปดาห์ต่อไปกันเลยนะครับก็คือสัปดาห์ที่4นะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะมีตัวไหนที่น่าแลกไว้บ้างนะครับ เลื่อนมาทางขวาสุดเลยนะทุกคนสำหรับที่ผมคิดว่าน่าแลกไว้นะครับสำหรับคนที่มีแต้มไม่เยอะเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าตัวนี้เล่นได้นะก็คือตัวของ เบลาโนวานะตัวนี้ก็เล่นได้นะ300แต้มเองเท่านั้นนะครับความเร็วมีนะครับ117ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีพลังแฝงนะทุกคนถ้ารับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พลังงานได้มาที่4ดาวนะครับถ้า skill เนี่ยก็2ดาวเลยนะทุกคน จุดเด่นนะครับของเบลาโนวานะทุกคนก็เรื่องของความแข็งแกร่งความแข็งแรงก็ถือว่ามีนะครับ113 115ก็ถือว่าเยอะนะจุดเด่นอีกเรื่องนึงเรื่องของความเร็วนะครับการเร่งความเร็วก็114ถือว่าเยอะนะทุกคนการวิ่ง speed ออกตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ work rate ก็จะเป็นปานกลางปานกลางนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับก็300แต้มนะทุกคนคนที่มีแต้มไม่เยอะก็เล่นได้เอามาเล่นได้นะตัวนี้ก็แนะนำครับตัวต่อมานะทุกคนก็จะเป็นตัวของ ลูเบนดีอาร์ตนะทุกคนตัวนี้ผมก็คิดว่าเล่นได้เหมือนกันนะ450แต้มนะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะกับได้ OVR 107 ไปนะครับก็ แนะนำเหมือนกันนะทุกคนก็ ผมมองว่าใครที่ต้องการ หรือว่าเป็นแฟนแมนซิตี้อยู่แล้วเนี่ยก็ แล้วก็มีแต้มไม่เยอะเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เล่นได้นะครับ ฝีเท้าก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนก็103ก็ถือว่าเป็นปกติของกองหลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการตั้งรับเนี่ย ก็123ซับร่างกายก็120เลยนะครับ พลังงานนั้นก็ได้มาที่4ดาวนะครับแล้วก็เรื่องของท่า skill เนี่ยก็2ดาวนะครับตัวนี้ก็จะมีลูกโหม่งทรงพลังด้วยนะครับสำหรับพลังแฝงนะทุกคน จุดเด่นนะของตัวนี้ก็คือเรื่องของความแข็งแรงนะครับ127ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการประกบการ tackle นะครับก็ถือว่าเยี่ยม124กับ125ก็ถือว่าเยอะนะครับตัวนี้ก็จะเป็น work rate จะเป็นปานกลางสูงนะครับอาจจะขึ้นไม่สุดนะเป็นรับซะมากกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคนก็450แต้มก็มาเล่นกันได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นตัวของที่ผมคิดว่าเล่นได้แล้วก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่มีแต้มไม่เยอะก็เล่นได้นะประมาณ800แต้มก็คือตัวของลิเซ่นะตัวนี้ผมคิดว่า เล่นได้เลยนะครับความเร็วมีนะครับแล้วก็เรื่องการตั้งรับเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ก็พลังแฝงดีด้วยนะก็ถือว่าเยอะนะครับฟรีคิกทรงพลังนะครับพยายามเตะลูกขว้างสนามก่อนนะครับแล้วก็เรื่อง ยิงประตูที่ไกลนะครับทุ่มลูกไกลด้วยก็มีนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยจุดเด่นนะครับเรื่องของความเร็วก็ มีให้เห็นนะครับตัวนี้ก็ ความแข็งแรง123ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับตัวนี้การ tackle นะครับการประกบตัวก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ work rate นะครับก็จะเป็นสูงๆนะครับก็จะเป็นแบบว่าขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคน ก็800แต้มนะผมคิดว่าคุ้มแล้วนะได้ OVR 108กับแลกประมาณ800แต้มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวต่อมานะก็จะเป็นตัวของควาราสเกเลียนะทุกคนก็ร่างนี้เลยผมก็แนะนำนะครับเพราะว่าใครที่ชอบเขาเป็นการส่วนตัวอย่างแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าพลาดนะสำหรับตัวนี้ก็ สามารถเอาไปยืนเป็นถ้า up skill เป็น ความคล่องแคล่วนะทุกคนถ้าเป็นเวล3เนี่ยก็สามารถเอาไปยืนเป็น ST แล้วก็เอาไปยืนเป็น RW ได้ด้วยนะทุกคนก็คือโยกกองหน้าได้หมดเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยผมคิดว่าครบเครื่องนะยืนได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับสำหรับกองหน้านะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะผมแนะนำตัวนี้ก็แลก 1,250 แต้มนะครับก็ฝีเท้าเนี่ย126 ถือว่าเยอะนะทุกคนก็ใช้ได้เลยนะครับเรื่องของสภาพร่างกายการยิงตัวนี้ก็ คมนะครับ พลังงานก็4ดาวครึ่งถ้า skill เนี่ยก็5ดาวนะครับ จุดเด่นเรื่องของความเร็วการจบสกอร์ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวสูงด้วยนะครับสำหรับควาราสเกเลียนะทุกคน work rate ก็จะเป็นสูงปานกลางด้วยนะครับตัวนี้ก็ พลังแฝงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยิงตันโค้งนะครับ เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลนะครับยิงไซก้อยด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยมาแลกได้นะ 1,250 แต้มนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของเนวันยาวีดิกนะตัวนี้ผมคิดว่า คุ้มแล้วอ่ะทุกคนประมาณ 1,000 แต้มแต่ว่าได้กองหลังดีๆมาเล่นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็มีลูกโหม่งทรงพลังด้วยนะครับแล้วก็มีเน้น two tackle ด้วยนะครับตัวนี้ก็แจ่มนะคนแล้วก็เรื่องของฝีเท้าเนี่ยก็106ก็ประมาณนี้แหละกองหลังทุกคนผมคิดว่ามันก็วิ่งประมาณนี้แหละไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้หรอกเนาะทุกคน การตั้งรับเรื่องของสภาพร่างกายตัวนี้ก็แจ่มเลยนะครับ ค่าพลังงานด้านในนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับจุดเด่นเรื่องของการ tackle นะครับ133นี่ถือว่าเยอะมากๆนะคนแล้วก็ความแข็งแรง128ถือว่าเยอะนะครับ work rate นะครับก็จะเป็นปานกลางสูงเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครแลกเนี่ยก็ 1,000 แต้มนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ตัวต่อมานะก็จะเป็นตัวของหลุยส์ฟิโก้ตัวนี้ก็เอาตรงๆนะทุกคนเล่นได้นะครับผมก็ ไม่ติดนะตัวนี้ก็ถ้าเป็นคล่องแคล่วเนี่ยก็สามารถเอาไปยืนเป็น CAM แล้วก็เอาไปยืนเป็น RM ได้นะตัวนี้ก็ถ้าใครไม่ติดเรื่องเท้าเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเนาะทุกคนก็ความเร็วก็ถือว่าดีนะทุกคนที่ผมให้เพราะว่าเรื่องของความเร็วเลยนะ127ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะทุกคน ก็ ผมดูรวมจากข้างในนะ จุดเด่นก็คือเรื่องของการเลี้ยงบอลนะค่อนข้างที่จะไปกับบอลได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ความเร็วตัวนี้ก็ ดีเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ work rate ก็จะเป็นปานกลางปานกลางนะครับก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสุดแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงสุดนะครับก็ทรงๆเนาะทุกคนก็ 1,000 แต้มตัวนี้ก็เล่นได้นะครับถ้าไม่ติดเรื่องเท้าก็แนะนำนะครับตัวต่อมานะทุกคนก็ตัวนี้ถือว่าผมแนะนำเลยห้ามพลาดนะครับก็คือตัวของ เวียร่านะครับสำหรับตัวนี้ผมคิดว่าไม่ควรพลาดกันนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับมาในตำแหน่ง CDM ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราอัพตั้งรับนะทุกคนแล้วก็ไปยืนเป็น CM ได้นะทุกคนแต่ว่าถ้าเราอัพกล้ามนะครับ แล้วก็เอาไปยืนเป็น CM ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับครบเครื่องอยู่แล้ว วีเอล่าใครก็รู้กันนะครับเพราะว่าเป็นตัวนึงเลยที่ AI ดีแต่ AI ตำนานด้วยนะสำหรับตัวนี้นะทุกคน ฝีเท้านะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะเรื่องของการตั้งรับสภาพร่างกายตัวนี้ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคนวีเอล่าใครก็รู้กันว่าสุดแค่ไหนนะครับ การตั้งรับเนี่ยผมจะเน้นไปทางการรับมากกว่านะครับการ tackle เนี่ย130นี่ถือว่าเยอะนะทุกคนการประกบ124นะครับแล้วก็การรับรู้เนี่ย133ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ความแข็งแรงนะครับเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยก็125ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ work rate นะครับก็จะเป็นปานกลางสูงอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ work rate แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ 1,500 แต้มนะครับทุกคนก็ไม่ควรพลาดกันนะครับผมคิดว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการมาคัดเลือกนักเตะสัปดาห์ที่3นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่4นะครับก็จะเป็น2สัปดาห์นี้แล้วผมก็ได้ทำการแนะนำไปแล้วนะทุกคนก็ตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือว่าไม่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าไม่ได้แนะนำเนี่ยผมก็ อาจจะยังไม่แนะนำให้แลกนะครับแต่ว่า ถ้าอยากแลกกันก็ผมก็ไปห้ามอะไรไม่ได้นะอันนี้ก็ถือว่า เป็นความคิดส่วนตัวผมเองทั้งหมดนะทุกคนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ คลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวติดตาม EP หน้ากันต่อไปนะทุกคนว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ ติดตามกันต่อไปนะครับก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดติดตามผม นะครับมาทุกวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะทุกคนก็คลิปนี้ผมก็มีเท่านี้นะทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ